สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับผมวันนี้มีสินค้ามารีวิวเช่นเดิมนะครับวันนี้เป็นชุดอาหารนะครับชุดอาหารทรงรีนะครับผมล้วนๆเลยนะครับ6ที่นั่งและก็8ที่นั่งนะครับผมนี่ครับ8ที่นั่งไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่ร้านเรามีทั้งทรงรีที่เป็นไม้สักแล้วก็เป็นไม้มะค่านะครับไม้สักก็มี6ที่นั่งแล้วก็8ที่นั่งนะครับไม้สัก6ที่นั่ง 19,000 บาทนะครับไม้สัก8ที่นั่งนะครับไม้ต่อหลายแผ่นก็จะ 26,500 บาทนะครับแต่วันนี้พามาดูไม้มะค่านะครับไม้แผ่นเดียวนะครับนี่ครับ8ที่นั่งนะครับ8ที่นั่งแล้วก็6ที่นั่งนะครับเป็นขากึ่งทุกรุ่นเลยนะครับผมเป็นขากึ่งแบบนี้นะครับนี่ขากึ่งแบบนี้อ่ะตัวนี้เป็นขากึ่งเดี่ยวนะครับแบบนี้กว้าง99ยาว150เซนติเมตรไม้แผ่นเดียวสวยๆเลยนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับ6ที่นั่งอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชุดแรกเลยนะครับชุดนี้นะครับผมขากึ่งคู่แบบนี้นะครับขากึ่งคู่ไม้แผ่นเดียวนะครับหน้าโต๊ะไม้สวยๆแบบนี้เลยอ่ะเป็นไม้มะค่าทั้งชุดเลยนะครับขนาดกว้าง79เซนนะครับกว้าง79เซนติเมตรยาว162เซนติเมตรนะครับราคาอยู่ที่ 26,500 บาทพร้อมด้วยเก้าอี้นะครับพร้อมด้วยเก้าอี้6ตัวแบบนี้นะครับสวยๆเลยพร้อมด้วยเก้าอี้6ตัวแบบนี้สวยๆเลยนะครับเก้าอี้เป็น พื้นนั่งไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับเก้าอี้พื้นนั่งไม้แผ่นเดียวโต๊ะก็ไม้แผ่นเดียวนะครับนี่ครับใช้งานชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับแบบนี้คุ้มค่ามาก คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมใช้งานชั่วลูกชั่วหลานเลย 26,500 บาทเท่านั้นวิธีการทำความสะอาดก็ง่ายนะครับน้ำหกโดนหน้าโต๊ะก็ไม่เป็นไรนะครับโต๊ะพวกนี้โดนน้ำได้นะครับผมน้ำหกเราจะ ชุบผ้าเช็ดก็ได้เลยนะครับได้หมดเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ ขากึ่งแบบนี้นะครับ6ที่นั่งกำลังดีเลยกว้าง79เซนยาว162เซนนะครับ 26,500 บาทไปดูกันที่ตัวต่อไปนะครับนี่ครับเก้าอี้ไม้มะค่าไม้แผ่นเดียว เก้าอี้ไม้แผ่นเดียวทุกรุ่นเลยนะครับโต๊ะก็ไม้แผ่นเดียวทุกรุ่นเลยไปดูที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ขาเป็นขากึ่งคู่แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นขากึ่งเดี่ยวแบบนี้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะตัวนี้เป็นขากึ่งเดี่ยวแบบนี้ ตัวนี้กว้าง99เซนติเมตรนะครับยาว150เซนติเมตรราคาอยู่ที่ชุดละ 29,000 บาทนะครับจะกว้างกว่าตัวเมื่อกี้นะครับจะกว้างกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับไม้แผ่นใหญ่กว่าเป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันลายสวยๆเหมือนกันนะครับผมเก้าอี้นะครับดูเก้าอี้ โต๊ะก็สวยเก้าอี้ก็สวยนะครับโต๊ะก็สวยเก้าอี้ก็สวยนี่ครับเก้าอี้กับไม้แผ่นเดียวเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ โอ้ สวยจัดชัดเจนนะครับผมขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทราของเรานะครับ สรรหาสินค้าดีมีคุณภาพนะครับมาไว้ให้บริการลูกค้าเอามารีวิวเนี่ยแทบทุกวันเลยนะครับผมเอามารีวิวกันแทบทุกวันเลยราคาชุดละ 29,000 บาทนะครับขนาด 99 คูณ 150 ตมนะครับตัวนี้ไม้หนาประมาณนิ้วครึ่งนะครับผมไม้หนาประมาณนิ้วครึ่งนะครับนี่ครับ ส่วนมากไม้จะหนาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ3 เซนถึงนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับโอ้สวยนั่งสบายนะครับ นี่ครับมีที่ร้านมีทั้งขากึ่งแบบนี้แล้วก็เป็นขาสิงนะครับขาสิงตั้งสี่เหลี่ยมนะครับ6ที่นั่งนะครับผม6ที่นั่ง 29,000 บาทนะครับสำหรับชุดนี้ นี่ครับ สวย วันนี้มีมาแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้8ที่นั่งนะครับเป็นขากึ่งหัวท้ายเหมือนกันนะครับผม8ที่นั่งเก้าอี้8ตัว นี่ครับเก้าอี้ไม้มะค่าเก้าอี้8ตัวเหมือนกัน นี่เดี๋ยวไปดูขนาดนะครับผมไปดูขนาดโอ้ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ก็สวยขอบจะติดกับพีนิดนึงนะครับขอบนู้นนะครับผมตัวนี้ กว้าง98เซนนะครับยาว199นะครับกว้าง98เซนยาว199ราคาอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับด้านข้างติดกระพี้เหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบนี้นะครับบางคนก็ไม่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับถามว่ามีผลอะไรกับไม้ไหมนะครับจะทำให้ไม้แตกห่างไหมครับไม่เกี่ยวนะครับผมเป็นลายไม้เป็นธรรมชาติไม้นะครับผม ไม่ทำให้ไม้แตกนะครับไม่เกี่ยวนะครับ สวยนะครับสวยสวยสวย นี่ครับตัวนี้หน้าโต๊ะก็สวยเลยกว้างเกือบเมตรนะครับกว้าง98เซนนะครับยาว199ชุดละ 38,000 บาทพร้อมด้วยเก้าอี้8ตัวนะครับนี่ครับพร้อมด้วยเก้าอี้8ตัวสวยๆแบบนี้เลยโอ้โห สวยมากนะครับมาแต่ละชุดแต่ละชิ้นเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย3ชุดรวดเลยนะครับวันนี้คัดมาแต่ทรงรีทั้งนั้นเลยที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่3ชุดนะครับที่ร้านมีหลายชุดนะครับที่เป็นทรงรีแล้วก็เป็น ทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นขากึ่งหรือว่าขาสิงนะครับมีหลายชุดให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับแต่ว่าของสินค้าเราเนี่ยพออันไหนทำสีเสร็จใหม่อันไหนทำสีเสร็จใหม่เราก็จะเอาออกมารีวิวนะครับเอามาตั้งรีวิวแล้วก็เอาไปตั้งขายนะครับอันไหนขายได้เราก็จะลบออกลบออกลบออกนะครับแล้วมันก็จะมีใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ขออนุญาตอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นโซฟานะครับโซฟาตัวนี้ไม้ประดู่โอ้โห ไม้ประดู่ไม้แผ่นเดียวนะครับพื้นนั่งไม้แผ่นเดียวนี่พื้นนั่งไม้แผ่นเดียวแบบนี้นะครับแผ่นหลังก็ไม้แผ่นเดียวนะครับแผ่นหลังก็ไม้แผ่นเดียวขนาดกว้าง69เซนนะครับยาว190เซนติเมตรราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 17,500 บาทไม้แผ่นเดียวไม่ว่าจะเป็น พื้นนั่งหรือว่าแผ่นหลังนะครับเป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับ69คูณ190เซนติเมตรนะครับ นี่ครับด้านหลังก็สวยนะครับ ด้านหลังก็สวย ด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะครับ สวยหมดเลยนะครับผมเป็นไม้แผ่นเดียวลูกค้าไม่ต้องกลัวไม้หดแตกห่างอีกแล้วนะครับผมนี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไล่กลับไปทีละตัวนะครับ ตัวนี้ไม้ประดู่นะครับ โซฟา 69 คูณ 190 เซนติเมตรนะครับ 17,500 บาทนะครับ ชุดอาหารนะครับ 2 เมตร ชุดอาหาร 2 เมตร 38,000 บาทนะครับผม 2 เมตรนะครับ กว้าง 98 นะครับ 8 ที่นั่ง 38,000 บาทสำหรับชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับ 6 ที่นั่ง 99 คูณ 150 ซม ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ 6 ที่นั่งเหมือนกันนะครับ 79 คูณ 162 ซมนะครับ หรือว่า 162 เซนติเมตรนะครับ 26,500 บาท ถ้าชอบสินค้าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ไม้แผ่นเดียวแบบนี้ไม้มะค่าแท้ๆนะครับ ย้ำนะครับ ไม้มะค่าแท้ๆนะครับ ไม่ใช่ไม้ฉำฉา ไม้จามจุลีไม้อะไรพวกนั้นนะครับผม อันนี้เป็นไม้มะค่านะครับผม ชอบแท้ๆแบบนี้มีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ สินค้ามีให้เลือกอีกมากมายที่ร้านนะครับผมแล้วเจอที่ร้านนะครับ